เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้เกษตรกร เป็นประกันรายได้ข้าวโพดนะคะ ไม่จ่ายส่วนต่างในงวดที่ 6 นะคะ หลังราคาข้าวโพดพุ่งกระฉูด ประกันรายได้ข้าวโพดไม่จ่ายส่วนต่างงวดที่ 6 หลังราคาพุ่งนะคะ เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 11.56 บาท สูงกว่าราคาที่ประกัน 3.06 บาท และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โครงการประกันรายได้ข้าวโพดเดินทางมาจนถึงงวดที่ 6 แล้วนะคะ ซึ่งตั้งแต่งวดที่1ถึง5ไม่ได้มีการจ่ายส่วนต่างราคาประกันรายได้ เนื่องจากราคาของข้าวโพดสูงกว่าราคาประกันที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ และในงวดที่ 6 ก็เช่นเดียวกัน ที่ราคาข้าวโพดพุ่งเกินราคาประกันรายได้ไปอย่างมาก และสุดนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายใน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ได้เปิดเผยว่าได้ลงนามในประกาศเรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปี 64/65 โดยมีมติไม่จ่ายเงินส่วนต่างสำหรับงวดที่ 6 ของโครงการประกันรายได้ปีที่ 3 ที่จะจ่ายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรไว้นะคะ โดยมีวันเพาะปลูกตั้งแต่ 1 มิถุนายน 64 และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม ถึง 19 เมษายน 2565 ทั้งนี้การคำนวณส่วนต่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% นะคะ สำหรับงวดที่ 6 อยู่ที่กิโลกรัมละ 11.56 บาท ซึ่งสูงกว่าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ 8.50 บาท หรือสูงกว่าราคาประกันรายได้ 3.05 บาทนะคะทำให้ไม่ต้องจ่ายชดเชยเป็นงวดที่ 6 ติดต่อกัน หลังจากราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อัปเดตล่าสุดประกันรายได้ข้าวโพดไม่จ่ายส่วนต่างงวดที่ 6 นะคะ หลังจากราคาข้าวโพดพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง